ครับก็ท่าน สื่อมวลชนที่กรบทุกท่านนะครับวันนี้เราทั้งหลายซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอถแถลงข่าวต่อพี่น้องสื่อมวลชนในนามของพรรคเพื่อไทยและสมาชิกที่มาร่วมถแถลงอยู่ในวันนี้ต่อกรณีคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูญในเรื่องการจัดทำ รัฐมนูลบฉบับใหม่ตามคำอนุญายเมื่อวานนี้นะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นอย่างนี้นะครับก็จากการที่สารรัฐมนูญได้มีคำอนิฉัยเมื่อวันที่10กันยายน2568เรื่องอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาในการจัดทำรัฐธรรมนูลฉบับใหม่ตามคำร้องของท่านประธานรัฐสภาที่ได้ส่งไป อันสืบเนื่องมาจากการเสนอยติของสมาชิกวุฒิสภาท่านเปรมศัก์เพียยุระและการเสนอยติของท่านวิสุทธ์ชัยดลุนสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรซึ่งเป็นประธานสสของพรรคเพื่อไทยเ,เรื่องแรกก็คือว่าเนื่องจากคำวินิจฉัยฉบับเต็มคำวินิจัยส่วนตนยังไม่มีการประกาศออกมา โดยเปิดเผยพวกเราก็ติดตามเพียงคำถแถลงซึ่งเป็นเอกสารที่ปรากฏอยู่ในสื่อมวลชนทั้งหลายของาสารรัฐมนูญคำวิจัยจริงๆคำวิจัยเต็มๆจริงยังไม่ออกมาก็จากคำถแถลงก็ยังมีประเด็นที่มีความสับสนยังมีประเด็นที่เราคิดว่า อาจจะมีปัญหาตกเถียงกันในเรื่องคำวิจัยในหลายประเด็นเหมือนกันเช่นคำวิจัยที่ว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐมนูลได้โดยตรงซึ่งความหมายก็คือว่าการปฏิเสธหลักของส,อสรที่เลือกตั้งจากประชาชนโดยตรงคำวิจัยเช่นนี้เนี่ยพวกเราเห็นว่า ขัดต่อหลักที่เคยรับรู้กันมาว่าประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยมีอำนาจที่จะสถาบนารัฐธรรมนูญได้แถมประเด็นนี้ถ้าท่านไปดูตามคำร้องที่เราส่งไปอย่างสารรัฐธรรมนูญไม่ปรากฏคำร้องว่าเราร้องขอให้วินิฉัยแต่อย่างใด ถัดไปนะครับท่านที่รบกับคำวิจัยของสารรัฐมนูญดังกล่าวเนี่ยบางฝ่ายก็ขออนุญาตที่เรียนว่าได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเพราะยะติของพรรคเพื่อไทยนี่เองนะที่เสนอไปเป็นเหตุให้ต้องส่งคำร้องไปยังสารรัฐมนูญและในท้ายสุดเนี่ยทำให้การจัดทำนูญฉบับใหม่ต้องยุ่งยากสลับต่บซ้อนตามคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูญที่ออกมา ต่นนี้ก็ต้องเรียนว่าถ้าท่านสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนได้ติดตามเรื่องนี้ก็จะทราบดีว่าทันทีที่มีการตัดสินใจบรรจุระเบียบวาระของพักประชาชนและของพักเพื่อไทยเข้าไปในรัฐสภาในครั้งนั้นเกิดอะไรขึ้นก็จำได้นะครับผมเรียนย้ำเลยเพราะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยสมาชิกหลายท่านก็บอยคอร์ ไม่เข้าร่วมประชุมหลายท่านโต้แย้งว่าประธานรัฐบาไม่มีอำนาจที่จะบัญจุคำวิจัยแต่ว่าบางฝ่ายก็บอกว่าก็าเดินหน้าต่อไปเลยเพราะว่าอะไรเรามีอำนาจที่จะอนจฉัยได้พรรคเพื่อไทยก็เห็นว่าเราเอาตามความจริงแล้วมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้จึงพยายามติดต่อทุกฝ่ายท้ายสุดก็ได้เป็นข้อยุติว่าให้รัฐภามีมติ เพื่อส่งสารนูนวิจัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา210เพราะฉะนั้นว่าไปแล้วเราทำไปเพื่อแก้ปัญหาว่าทำอย่างไรถึงจะแก้ปัญหาของคำวิจัยของสารนูนที่ค้างค้างอยู่ได้ส,สาระสำคัญโดยสรุปที่อยากาเรียนโดยรวมที่เราอ่านจากคำถแถลงของสารนูนเมื่อวานนี้ได้ความดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งได้ความมติว่ารัฐภามีอำนาจริเริ่มหรือแสดงความต้องการเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้แต่ต้องให้ประชาชนออกเสียงประชามติให้ความเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เสียก่อนนี่คือคำวิจัยในประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองมีว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะต้องเป็นไปตามหมวดสิบห้าหมวดสิบห้านี่ก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูญมีคำวิจัยว่าการดำเนินการต้องเป็นไปตามหมวดสิบห้าก็คือการจัดทำรัฐมนูญฉบับใหม่ต้องผ่านกระบวนการทำรัฐมนูนแก้ไขเพิ่มเติมหมวดสิบห้าถัดไปครับรัฐภามีอำนาจที่จะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐนูนได้ แต่รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐนูลได้โดยตรงอันนี้ผมกลับเรียนไปแล้วว่าเหมือนกับว่าเท่ากับว่าปฏิเสธการเลือกสสรโดยตรงประการที่4การจัดทำนุ่นชอบใหม่ต้องมีการจัดให้มีการออกเสียงประชามติสมครั้งครั้งที่หนึ่งให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าสมควรมีรัฐนูล ฉบับใหม่หรือไม่ครั้งที่สองให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐนูญฉบับใหม่ว่ามีวิธีการและเนื้อหาที่สำคัญอย่างไรครั้งที่สาภายหลังรัฐสภาทำร่างรัฐนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบกับร่างรัฐนูญฉบับใหม่หรือไม่ที่สำคัญก็ขมวดว่า การออกเสียงประชามติครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองอาจจัดรวมกันไปก็ได้นี่คือสาระสำคัญของคำวิิจัยที่ออกมาเมื่อวานนี้ผลจากคำวิจัยของสารมูลดังกล่าวพรรคพืชไทยก็เห็นว่าแม้จะมีปัญหาอุปสรรคมีขั้นตอนต่างๆเพิ่มขึ้นและยังเป็นปัญหาตกเถียงกันอยู่ แต่พรรคของเราในฐานะผู้ที่ริเริ่มและติดตามเรื่องการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่มาโดยตลอดยังคงยืนยันที่จะดำเนินการในเรื่องการแสวงหาการจัดทำรัฐมนูฉบับใหม่ให้เป็นประชาธิปไตยต่อไปเมื่อวิเคราะห์คำวิจัยของศารนูนแล้วเราเห็นว่าเราจะดำเนินการดังต่อไปนี้ประการที่หนึ่ง เมื่อสารนูนวินิจฉัยว่าการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่ต้องเป็นไปตามหมวด15การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐบนูญดังนั้นจึงต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติม,ตมบทบัญญัติในหมวดส5ในเรื่องการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่ไม่อาจดำเนินการเป็นประการอื่นได้ โดยรัฐสภาพิจาณาเป็นสมวาระแล้วต้องดำไปประชามติตามรัฐนูลมาตรา256วงเล็บ8สรุปก็หมายความว่าเราจำเป็นต้องเสนอร่างรัฐนูลแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหมวด15เพิ่มว่าด้วยวิธีการจัดทำรัฐนูลฉบับใหม่แล้วหลังจากรัฐภามีมติเป็นสามวาระก็ต้องไปถามประชามติ ตามมาตรา256วงเล็บ8ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญสำหรับคำวินิจฉัยที่ว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่อาจการะทำโดยสอสอรอที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนแม้เราจะเห็นว่าอาจจะขัดต่อหลักการที่เคยพูดกันว่าประชาชนมีอำนาจสถาบนารัฐธรรมนูญ เมื่อคำวิจัยออกมาเช่นนี้แล้วเราก็ยังเห็นว่าอาจจะกระทำโดยการเลือกสอสอรอโดยทางอ้อมอาจจะกระทำโดยรัฐภามีมติแต่งตั้งสสอรอไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงหรืออาจจะกระทำโดยรัฐภามีมติตั้งกรรมธิการของรัฐภาก็ได้ส่วนการจะกระทำโดยวิธีใด พรรคเพื่อไทยคิดว่าเราจะมีคณะทำงานไปคิดเรื่องนี้ไตร่ตรองให้รอบคอบและนำเสนอตอนเราเสนอร่างรับนูนแก้ไขเพิ่มเติมหมวดสิบต่อสภาในภายหลังถัดไปครับท่านที่เคารพครับสำหรับการทำประชามติเนื่องจากการดำเนินการตามตามที่แถลงไปนั้น ต้องแก้ไขหมวด15เพิ่มเติมหมวด1ิ้าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรมนูญซึ่งโดยหลักแล้วในเรื่องนี้ต้องทำประชามติอยู่แล้วตามมาตรา256หวงเล็บ8ส่วนปัญหาว่าจะทำประชามติครั้งที่หนึ่งเมื่อไหร่จะทำมาตราติครั้งที่สองเมื่อไหร่หรือครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สองจะรวมกันหรือไม่เราเห็นว่าเรื่องการทำประชามติตามพรบประชามตินั้นไม่ว่าจะเป็นฉบับเก่าหรือฉบับที่กำลังจะแก้ไขประชามติจะเกิดขึ้นได้ในเมื่อหรือต่อเมื่อเช่นรัฐภามีมติส่งให้รัฐบาลดำเนินการ หรือข้อสองเมื่อรัฐบาลเห็นสมควรเพราะนั้นการทำประชามติครั้งที่หนึ่งเมื่อไรครั้งที่สองเมื่อไรหรือจะทำพร้อมกันเมื่อไรจึงยู่อยู่ที่การตัดสินใจของรัฐบาลด้วยเรื่องนี้เราเห็นว่าก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องไปตัดสินใจซึ่งเงื่อนไขก็จะมีอยู่หลายประการว่าเช่นจะยุบสภาเมื่อไรเช่น จะทำประชามติเมื่อไรหลังจากรัฐบาลยุบสภาแล้วจะยกร่างรัฐนูลแก้ไขเพิ่มเติมเสร็จเมื่อไรเราคิดว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลต้องไปคิดในเรื่องนี้แต่ของเราก็มีหน้าที่เสนอนะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐนูลมาตรา256หมวด15นะว่าด้วยการจัดทำรัฐนูลฉบับใหม่ต่อไปนะครับคำถามประชามติ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองควรต้องมีเราคิดกันโดยเร็วเราคิดว่าจากคำวิจัยเนี่ยคำถามมันควรจะมีสองคำถามคำถามที่หนึ่งก็คือเป็นคำถามคำถามแรกเห็นชอบว่าสมควรมีการจัดทำลานูนฉบับใหม่หรือไม่นี่คือคำถามครั้งที่หนึ่งคำถามครั้งที่สอง ต้องถามว่าเห็นชอบกับหลักเกณฑ์วิธีการสาระสำคัญเกี่ยวกับการจัดทำรัฐมนบับใหม่ตามรายละเอียดที่ปรากฏในรัฐมนูนแก้ไขเพิ่มเติมหรือไม่ส่วนจะถามพร้อมกันหรือไม่อย่างไรเมื่อ,อไรเป็นเรื่องรัฐบาลมีหน้าที่ไปตัดสินใจเรื่องนี้ซึ่งเราก็คิดว่ารัฐบาลก็ต้องไปคิดละเรื่องนี้ ในท่าที่สุดครับก็เรียนว่าพรรเพื่อไทยและพวกเราก็ขอยืนยันตามเจตนรม์เติมว่าจะพักดันและเดินหน้าให้มีการจัดทำรัฐนูลฉบับใหม่ต่อไปเพื่อให้ได้รับนูลที่เป็นประชาธิปไตยให้มากที่สุดนะครับแม้จะมีความยากลำบากก็จะพยายามอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถครับนี่คือคำแถลงของพวกเราและพรรคเพื่อไทย ผมขออญาตให้ท่านจะุรนฉายแสงเพิ่มเติมรายละเอียดบางประการนะครับต่อสื่อมวลชนครับขอบคุณครับครับคือ <c oughs> พักเพื่อไทยพักประชาชนได้เสนอร่างแก้ไขรัฐมนูนมาตรา256และประธานสภาปัรจุเข้าในเบบวาระแ,ะแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ มีการพิจารณาทีเมื่อคำวินิจฉัยของสารรัฐออกมาอย่างนี้พรรคเพื่อไทยก็จะต้องเสนอยติแก้ไขรัฐนูลมาตรา256ใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐนูลและก็เพื่อให้มีทางออกที่ดีที่สุด ที่จะทำให้ประชาชนมามีส่วนร่วมในการคิดในการาช่วยกันจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่ต่อไปในอนาคตใน,ในเรื่องนี้เนี่ยพักเพื่อไทยก็ยินดีนะครับและอยากจะแสดงความตั้งใจว่า อยากให้มีการร่วมมือกันระหว่างพักการเมืองต่างๆไม่แบ่งเขาแบ่งเรานะครับ <_ d ata> เพื่อที่จะช่วยกันแก้ไขรัมนูนมาตรา256 <_ d ata> ตามที่รัมนูนบัญญัติไว้ใน256ปงเล้8ซึ่งก็หมายความว่าจะมีการทำประชามติเมื่อ ตั้งแก้ไขรัฐมนูนนั้นผ่านวาระที่สของรัฐสภาแล้วการร่วมมือนี้ถ้าทำได้ได้ก็จะเกิดกระบวนการวิธีการในการจัดทำรัฐมนูนฉบับใหม่ขึ้นขณะนี้รัฐสภาหรือคณะรัฐมนตรยียังไม่มีองค์กรใดแสดงความต้องการหรือ แสดงการริเริ่มในการจัดทำรัฐนูลฉบับใหม่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการจัดทำพาธามติซึ่งท่านอาจารย์ชูศักด์ก็ได้ชี้แจงแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นจากการที่รัฐสภาลงมติให้คอรมอรทำหรือคอรมอรจะไปริเริ่มเองทีนี้ที่เราอยากจะเชิญชวนก็คือว่า เมื่อคำวินิจฉัยของสารัมนูลบอกว่าการจัดทำประชามติครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองสามารถรวมกันได้ท่านอาจารย์ชูศักด์ก็ได้กล่าวไปแล้วว่าอันนี้ขึ้นกับการตัดสินใจของรัฐบาลค่อนข้างมากว่าจะทำอย่างไรเราก็อยากจะเรียกร้องต่อพักการเมืองต่างๆและก็เรียกร้องต่อรัฐบาลที่กำลังจะเข้ามาบริหารบริหารประเทศเนี่ยว่า น่าจะมาช่วยกันคิดหาทางว่าทําอย่างไรที่จะทําให้การจัดทำประชามติสองครั้งสองครั้งเนี่ยเกิดเอามารวมกันเป็นครั้งเดียวได้ซึ่งจะทําให้เราไม่ต้องเสียเวลานาน,านไม่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณแต่ในการจะทําอย่างนี้ได้ต้องเกิดการหารือกันตั้งแต่เรื่อง แก้ไขมาตรา256อ,อย่างไรการแลกเปลี่ยนอันนี้เพื่อหาข้อสรุปที่ดีที่จะเป็นที่ยอมรับของรัฐสภาก็เป็นเรื่องสำคัญส่วนการหาทางที่จะจัดทำประชามติสองครั้งเอามารวมเป็นครั้งเดียวเนี่ยมีความสำคัญมากเงื่อนไขสำคัญมากก็คือพักการเมืองต่างๆ จะต้องหาหรือและได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลได้รับการการร่วมมือจากรัฐบาลที่มีความตั้งใจจริงที่จะทำให้เกิดการแก้ไขลมนวนเกิดขึ้นครับครับเชิญครับมีอะไรคำถามไหมครับ ก็ก็อย่าถือเป็นขนาดวัดใจเลยแต่เราบง่งบอกว่าการจะทําเรื่องนี้ได้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องไปคิดหลังจากที่เดิมก็ก,ก็ก็ทราบดีว่าความคิดเรื่องนี้ไม่มีขณะน,นี้ถ้าเป็นรัฐบาลก็ต้องไปคิดละว่าจะทําประชามติเมื่อไหร่และจะทํากี่ครั้งเอ่ทำสองครั้งพร้อมกันหรือไม่และเมื่อไหร เหตุผลที่ต้องไปคิดเพราะว่าการทำประชามติตามกฎหมายประชามติเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องมีมติคณะ,ะรัฐมนตรีโดยการเสนอของรัฐสภาโดยการเสนอของประชาชนหรือโดยที่คอรมอมีมติเองเน,นะแล้วก็คำหนึงระยะเวลา90วันอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นอันนี้ก็หมายความว่า ก็เป็นเรื่องรัฐบาลต้องไปคิดตัดสินใจรัฐบาลจะไปโดดเดี่ยวหรือว่าไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ครับก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดอยู่ในสภายอยครับที่อยู่ในสภายอยู่แล้วเนี่ยมันมันคงใช้ใช้อะไรครับใช้ต่อไปไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับก็พยายามจะทําให้เร็วที่สุดครับครับวิธีการเหล่านี้เนี่ยเข้าใจว่ามันต้องอยู่ในร่างรละนุนแก้ไขเพิ่มเติมที่นําเสนอไปนะแล้วก็เอาร่างลนุนแก้ไขเพิ่มเติมที่นําเสนอไปเนี่ยไปถามประชาชน ว่ามีวิธีการมีสาระสำคัญเป็นเป็นแบบนี้นะครับเพราะนั้นก็ต้องดูว่าไอ้ร่างนู้นแก้ไขเพิ่มเติมที่เสนอไปโดยพักการเมืองทั้งหลายหรือรัฐบาลเสนอก็ได้นะว่ามีสาระสำคัญยังไง อันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นเนื้อหานะครับที่จะปรากฏอยู่ในรายละเอียดของรัฐนหนุแก้ไขเพิ่มเติมขณะน,นี้อย่างสสเนี่ยผมก็เรียนแล้วว่าถ้าถ้าถ้าพูดมาแบบนี้ก็คล้ายๆว่าเลือกโดยตรงไม่ได้แต่ความคิดก็คือว่าอาจจะเลือกโดยอ้อมไหมเลือกโดยรัฐสภาไหมหรือโดยใช้กรรมธิการที่แต่งตั้งขึ้นโดยรัฐสภาอันนี้อยู่ที่การตัดสินใจ ของพักการเมืองที่จะนำเสนอร่างนวนแก้ไขเพิ่มเติมครับขอบคุณค,ครับโอเคนะครับขอบคุณอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ